แห้งแล้ว
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับก็ สวัสดีครับ ชาว Newtech Tractor นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน YouTube Newtech Tractor มาแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าเรามาส่งรถที่นะฮะเดี๋ยวผมขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ ออำเภอคอนสวรรค์นะครับ จังหวัด ชัยภูมินะครับ ผมหนุ่มวรพลนะครับ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ ปึ๊บนะครับ สวัสดีนะครับ ชาว <coughs> YouTube นะครับ ช่อง Newtech Tractor นะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ มาที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับนะครับ Newtech Tractor คันใหม่มาส่งที่นี่นะครับ ก็ นะฮะ มาอยู่ที่คอนสวรรค์ชัยภูมิครับ เดี๋ยวเรามาดูการไถนะครับนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง สวัสดีครับหนึ่งท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ที่ คอนสวรรค์ชัยภูมิครับ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้คือลงพื้นที่เลยนะครับ นะครับ นี่เจ้าของรถนะครับ คุณอา นะครับ <laughs> ครับคุณอาขวัญชัยนะครับ อยู่คอนสวรรค์นะครับ แต่เราต้องดูก่อนฟางค่อนข้างแห้งนะครับ เพราะว่าไม่มีน้ำนะครับ ตรงนี้ แต่ต้องลองดูไถดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ กันสดๆกันที่นี่เลยครับ อาจจะการปรับฐานก่อนนะครับ ดูว่าเป็นยังไง นะฮะ นี่ดินครับดิน ลักษณะดินก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ Newtech Tractor อยู่ตรงนู้นครับคันใหม่ครับ อยู่ที่คอนสวรรค์ชัยภูมิครับ อ่าทีนี้ได้ละ เดี๋ยวไปดูตรงจุดนั้นเลยนะครับ สำหรับท่านที่เป็นผู้สนใจนะครับก็ นะฮะ เดี๋ยวเรา ดูที่นี่เสร็จนะครับ สวัสดีครับ นะครับ อยู่ที่คอนสวรรค์ชัยภูมิครับ ตอนนี้นะครับ Newtech Tractor คันใหม่มาส่งที่นี่เลยครับ นี่ครับ นี่การทำงานนะครับ เอาละเราให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้ผานเดี๋ยวเรากำลังตั้งอยู่นิดนึงนะครับ อ๋อฟางค่อนข้างเยอะแล้วก็ดินแข็งมากครับ นะฮะ นะครับ Newtech Tractor อยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมินะครับ นี่เลยครับ อ่า Newtech Tractor มาแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้งผ่านนิดนึงครับ วิธีการนะครับ เวลาเราก็ปรับการตั้งผานนะครับ การผู้ใช้งานก็จะสามารถที่จะ กับ ปรับตั้งได้นะครับ ขี้เมานะครับ ครับ การปรับผานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เข้าลึกเข้าตื้นนะครับ เข้าผานใบไหนนะครับ ช่างสำเริงก็จะดูพื้นที่เป็นหลักครับ ตอนนี้เรากำลังปรับ ใบผานกันนะครับ อ่า ตื่นเช้ามาเช้าวันอาทิตย์เรามาดูกันนะครับ หลายๆท่านเริ่มทำเกษตรกันแล้วนะครับ เช้าวันอาทิตย์ก็เป็นเช้าวันที่ท่านหลายๆคนนะครับ ไปดูสวนดูไร่ดูนานะครับ ก็ตื่นเช้านะครับ ก็จะทำให้เรา เขาเรียก มีความสุข นะครับอ่าเรามาดูนะครับ ปรับเข้านะฮะ นี่คือการไถดินแห้งมากนะครับ แล้วก็ฟาง เต็มพื้นที่เลยนะครับ เราอยากให้ดูการทำงานจริงๆนะครับว่า Newtech Tractor นะครับ สามารถที่จะทำนะครับ งานใน หลากหลายพื้นที่นะครับ อย่างตัวรถจะเห็นนะครับว่าเราไม่ได้มีการถ่วง น้ำหนักใดๆนะครับ ตรงนี้ตัวรถแต่แรงกดเนี่ยเกิดจากการที่เราออกแบบที่แตกต่างล้อหน้าที่ใหญ่ส่งแรงมาถึงด้านหลัง นะครับ ได้เอวที่อ่อนนะครับ นี่คือการออกแบบของคนไทยครับ นะฮะ ปรับดินก่อนนะดูเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับ Newtech Tractor เนี่ยหลายๆท่านเนี่ย เอ่อเอ๊ะมองว่าเราใช้เหมาะสมกันไหมจริงๆเราต้องเปรียบเทียบกับเกษตรครอบครัวเกษตรครอบครัวนี่ก็หมายถึง เกษตรในครัวเรือนครับ เราทำมีที่นาเองสามสิบไร่ห้าสิบไร่ ทำเองนะครับ เราไม่ได้จ้างใครแล้วก็เรารู้สึกว่าการทำงานเนี่ยทำเราทำเองเนี่ย เราก็ลดต้นทุนได้มากกว่าการจ้างงานนะครับ อาจจะ แต่หลายๆท่าน ก็ยังไม่ได้ทำเองเพราะว่าต้นทุนในการซื้อเครื่องจักรเครื่องมืออย่างแทรกเตอร์หนึ่งคัน นะครับก็มีราคาที่อาจจะสูงหน่อยนะครับแต่ Newtech Tractor เราก็ นะครับ นี่ครับก็จะเห็นการทำงานจริงๆนะครับของ Newtech Tractor กับ พื้นที่นา ตรงนี้เลย นี่เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไลฟ์ต่อใน Facebook กันต่อนะครับ ก็ ชาว YouTube นะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่ Newtech Tractor ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ วันนี้ Newtech Tractor นะครับ ก็มาอยู่ที่คอนสวรรค์ชัยภูมินะครับ ผมหนุ่มวรพลและนายช่างสำเริงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับใน Facebook เรามีช่อง Facebook ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็โทรมาคุยกันได้ครับนะครับหรือไลน์มาคุยกันที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ หก สอง หก ครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวไปส่งที่ไหนนะครับ ติดตามเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งถูกใจไว้ก่อน จะให้มีคลิปใหม่ๆ แล้วเรามีไลฟ์สดอย่างนี้นะครับ มันจะเตือนท่านนะครับ ว่าโอ้ยมีที่ที่นี่ที่นี่ ท่านจะได้ดูพื้นที่จริงเลยครับ เราเน้นของจริงทำจริงนะครับ ในพื้นที่นะครับ เพราะ Newtech Tractor คือผลผลิตของคนไทยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันที่ Facebook Newtech Tractor นะครับ เดี๋ยวไปอยู่ที่ Facebook ครับ โอเคครับ